สวัสดีครับ อยู่กับ TGG วันนี้อยู่กับรีวิวปืนเจลไฟฟ้าของเล่นกันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้อยู่กับปืนเจลพับเก็บแปลงร่างได้นะครับ พบกับ FMG เก้า กันเลยนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับจะทำอะไรได้บ้างนะครับ หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็จะเล่นสนุกแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยววันนี้รีวิวตัวนี้ให้ดูกันเลยครับ โอเคครับผม FMG เก้า นะครับ หน้าตามันอาจจะไม่เหมือนปืนสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ มันเหมือนเป็นกระเป๋าหิ้วมากกว่านะครับ ซึ่งจริงๆเขาก็ซึ่งจริงๆมันคือจุดประสงค์ของการออกแบบตัวนี้แหละนะครับเขาออกแบบมาเพื่อให้พับเก็บได้เป็นกระเป๋านะ อันนี้พูดถึงของจริงนะเขาก็พับเก็บได้ให้มันเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมแบบพกพาได้นะครับ เก็บใส่ซอกอะไรได้แล้วความบางมันบางมากเลยเห็นไหมนะครับผมมันก็สามารถพกพาไปไหนได้นะครับผมแทนที่จะพกเป็นทรงปืนนะเพื่อแบบว่าเหมือนก่อความตระหนกตกใจให้กับคนรอบๆข้างนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ สามารถพกไปไหนมาไหนได้นะครับผมสำหรับใครที่ติดตามช่องผมมานะครับผมเคยรีวิว FMG เก้า ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งตัวนั้นนะครับเป็นปืนของเล่นอัดลมกระสุนโฟมนะครับผมคัดปลอกได้นะครับผมซึ่งจริงๆเขาคือผู้ผลิตเดียวกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมหยิบเทียบมาให้ดูนะครับผมอ่ะสองตัวนี้นะครับหนึ่งในนี้คือปืนเจลนะครับหนึ่งในนี้คือปืนโฟมนะครับรู้ไหมครับว่าอันไหนนะครับเป็นปืนเจลหรือปืนโฟมนะครับอ่าเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าหน้าตามันทรงเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ขนาดอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ทุกมิติเลยนะครับ นี่เหมือนกันเลยนะครับผม จะต่างแค่ตัวนี้มีสีขาว paint อยู่แค่นั้นเองนะครับผม ที่เหลือเหมือนกันเลยนะครับผม ซึ่งตัวที่เป็นสีขาวเนี่ยคือปืนโฟมนะครับผม ส่วนตัวที่ไม่มี paint สีขาวเนี่ยคือปืนเจลนะครับ ก็เป็นตัวใหม่ที่ออกมานะครับ อุปกรณ์ที่ได้มาในกล่องนะครับผม หากใครยังไม่ได้ดูคลิปแกะกล่องนะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ดูข้างบนมุมนะครับผมมุมขวาบนนะครับ แล้วก็ตามไปดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะ แต่พูดคร่าวๆแล้วกันนะครับผม ในกล่องก็เราก็จะได้ตัวปืนมาที่เป็นพับได้แบบนี้นะครับ เราจะได้รางติดอุปกรณ์ตัวนี้มานะครับผม ซึ่งเสียบเข้าไปข้างบนได้เลยสำหรับใครที่ไม่ชอบหูหิ้วนะ ตัวเนี้ยถอดรางออกมาเป็นราง ยี่สิบ มิลได้เลยนะครับ ติดดอทติดอะไรได้เลยนะครับผมเผื่อใครอยากเล่นนะ แล้วก็ข้างหน้านะครับเป็นไฟฉายนะครับ ซึ่งไฟฉายนะเวลาใส่เข้าไปเนี่ยเขาก็จะไปนั่งรองอยู่ตรงไอ้ฝา ไอ้หูหิ้วพอดีนะครับผมเขาก็จะไปรออยู่ตรงหูหิ้วพอดีเลยนะโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ชอบสองอย่างนี้นะครับ ก็สามารถถอดออกมาใช้รางติดอุปกรณ์ได้เลยติดดอทติดศูนย์อะไรได้เลยนะครับผมโอเคนะครับสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่า FMG เก้า เล่นยังไงนะครับมันพับอยู่แบบนี้นะเราต้องกางมันออกก่อนนั่นเองนะครับวิธีการกางนะครับเราก็สามารถดึงคันรั้งตรงนี้ได้เลยนะตัวนี้เป็นคันรั้งของปืนนะครับเวลาดึงตรงนี้นะครับตัวปืนเขาจะปลดล็อกตัวเองเลยนะครับแล้วก็กางออกมาเป็นทรงปืนที่เราน่าจะคุ้นเคยกันว่าเป็นเป็นทรงปืนมากกว่านะครับเดี๋ยวผมดึงให้ดูนะขออนุญาตดึงทางนี้นะเพราะผมต้องเพราะผมต้องถือทางนี้นะก็เวลาดึงออกมานะก็จะเป็นอย่างนี้เลย อ่า นี่นะครับผมพอดึงออกมาแล้วนะครับหน้าตาก็เริ่มเหมือนปืนแล้วใช่ไหมครับตัวนี้เราก็ได้ pistol grip มาแล้วนะครับข้างหน้ามีมือจับให้ด้วยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับหรือว่าถืออย่างนี้ก็ได้นะครับไว้กันมืออย่างนี้นะครับผมก็จริงๆก็เป็นทรงตามจริงนั่นแหละของจริงเขาก็พับประมาณนี้นะครับผมซึ่งพอกางออกมาเนี่ยครึ่งครึ่งล่างจะพับออกมาเป็นพันท้ายนะครับเราก็สามารถใช้เป็นพันท้ายได้อย่างนี้เองนะครับผมอ่าแล้วเราก็จะเห็นปากกระบอกปืนอยู่ทางฝั่งนี้รูข้างหน้านี้นะครับผมอ่าโอเคอาจจะไม่เห็นเพราะมันอยู่ข้างในนะในตัวนี้นะครับผมอ่าโอเคเป็นไงครับเริ่มเป็นปืนแล้วใช่ไหมครับซึ่งของซึ่งวิธีการใช้เนี่ยเราก็ต้องเปิดออกมาก่อนนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมซึ่งจริงๆกลไกของมันเนี่ยมันก็เหมือนปืนพกตัวหนึ่งแหละนะดูจากตรงนี้นะครับมันคือปืนพกตัวหนึ่งที่อยู่ในนี้เองเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งเราก็จะได้เหมือนปืนพกพกพาแหละแล้วก็อยู่ในครอบของอ่า เอส เอ็ม จี อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นปืนกลป้องกันตัวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมในของจริงนะพอมาเป็นของเล่นนะครับผมเราก็จะได้ประสิทธิภาพขนาดประมาณปืนพกเท่านั้นเองนะครับผมมันก็จะคือตัวปืนก็จะไม่ได้ใหญ่นะครับตัวกลไกก็ไม่ได้ใหญ่ด้วยฉะนั้นเราก็จะได้ประสิทธิภาพประมาณนี้แหละนะครับผมตัวนี้ราคาก็ถือว่าถูกมากเลยนะแล้วก็ถือว่าตัวนี้เป็นเกรดของเล่นของเด็กนะครับที่ถือว่าเป็นรุ่นรุ่น high ของเด็กหน่อย high-end ของเด็กนิดนึงนะมันเริ่มมีอะไรนิดๆหน่อยๆเริ่มแต่งได้เริ่มมีรางมีอะไรให้นะครับผมมันก็ถือว่าโอเคแหละนะครับถือว่าเล่นได้ดีนะครับผมแล้วก็พับเก็บได้ด้วยนะครับถือว่าสำหรับผู้ปกครองที่แบบว่าพับเก็บขึ้นเก็บไปในตู้ในชั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับผมอ่ะมาพูดถึงเนื้องานนิดนึงนะครับผมเนื้องานเนี่ยเราก็จะได้ เอ บี เอส พลาสติกมาเลยนะครับทั้งหมดทั้งตัวเลยนะครับทุกส่วนเลยนะครับเป็น เอ บี เอส หมดเลยนะครับยกเว้นพวกสปริงอะไรพวกนั้นมันเป็นขดลวดอะไรของมันอยู่แล้วไม่ใช่พลาสติกอยู่แล้วนะครับอ่าพวกน็อตอะไรเงี้ยนะแต่พวก body ปืนเนี่ยก็เป็น เอ บี เอส หมดเลยนะครับผมเป็น เอ บี เอส หมดเลยแต่ว่าก็เป็น เอ บี เอส ที่ หนากำลังดีนะครับไม่ได้ไม่ได้หนามากแหละแต่ก็ไม่ได้บางจนมันเสียวหักขนาดนั้นนะครับผมซึ่งซึ่งจุดที่บางเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดโครงของตัวพันท้ายนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะไปครอบข้างหน้าใช่ไหมมันเลยต้องกลวงแบบนี้นะครับผมพอมันกลวงแบบนี้เราก็ บีบได้นิดนึงนะมันก็ งองอได้นิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เสียวมันจะหักอะไรมากมายแต่ว่าถ้าแบบไปกระทืบหรือมดวางอยู่แล้วไปเหยียบเงี้ยผมว่ามีสิทธิ์หักได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นจริงๆเนี่ยเราถืออยู่พันท้ายอย่างเงี้ยเราประทับบาร์อยู่อย่างเงี้ยมันมันไม่น่าจะเสียหายอะไรได้นะครับผมโอเคนะครับทีนี้มาดูกลไกของการใช้งานนะครับตัวกลไกเนี่ยตัวนี้เป็นปืนระบบไฟฟ้านะไม่เหมือนตัวโฟมที่เป็นชักยิงเองนะครับทีละนัดนะตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับผมซึ่งแบตเตอรี่นะครับผมใส่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับใส่ด้านล่างตรงนี้เลยนะวิธีการใส่แบตเตอรี่นะผมขออนุญาตไม่ใส่ให้ดูนะครับแต่ว่าเปิดให้ดูได้นะเพราะว่ามันใส่ยากเหลือเกินนะครับผมช่องมันเล็กมากนะครับช่องแบตเตอรี่เล็กมากจริงๆนะครับใครอยากดูวิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับไปดูต่อที่ คลิป unbox นะครับผมใส่แบตเตอรี่ในคลิปนั้นนะครับแล้วผมใส่แล้วผมไม่ถอดอีกเลยเพราะว่า เพราะว่ากลัวใส่อีกทีไม่ได้นะมันใส่ยากจริงๆนะครับผมนะสำหรับน้องๆคนไหนที่ซื้อมาเล่นนะครับใส่แบตเตอรี่เองไม่ได้เนี่ย แนะนำให้ปรึกษาผู้ใหญ่นะปรึกษาพี่ๆหรือผู้ปกครองนะครับให้ใส่แบตให้หน่อยนะครับผมอย่าพยายามอย่าอย่าฝืนเองนะเพราะว่าอันตรายนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่ที่ซื้อมาเล่นตัวนี้อาจจะแบบเด็กๆอาจจะเข้าถึงได้นิดนึงนะครับผมมันก็ราคาไม่แรงมากนะครับซึ่งจริงๆถ้าน้องน้องซื้อกันมานะครับผมอย่าใส่แบตเองนะครับถ้าใส่เองแล้วมันขัดมันติดมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมฝากผู้ปกครองฝากพี่ๆนะครับผม ช่วยช่วยใส่ให้หน่อยนะครับผมอย่าอย่าอย่าดื้อนะอย่าดื้อนะครับผมอันตรายจริงๆนะเล่นกับไฟฟ้าเล่นกับแบตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยวมันช็อตมันอะไรมามันไฟไหม้มันระเบิดได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับใส่แบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับผมตัวนี้ก็สามารถยิงได้เลยนะครับเป็น full auto นะครับผม นะครับผมเราสามารถกดไกได้เลยนะครับตัวปืนเป็น full auto เท่านั้นนะครับไม่มี semi นะครับผมแล้วก็ไม่มี safety ด้วยนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็คือเสียบปุ๊บยิงปั๊บเลยนะครับผมอ่ะเสียบปุ๊บยิงปั๊บเลยนะครับมาดูที่กระสุนแล้วก็ magazine นะมาดูอ่ามาดูที่ด้ามจับสีดำเนาะนะครับผมที่ที่หลุดที่ยื่นออกมาจากตัวปืนนะตัวนี้นะครับจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะถ้ามันพับเก็บอยู่อ่ะเขาจะนั่งอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม เขาจะอยู่แบบนี้นะข้างในตอนแรกจะอยู่อย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วพันท้ายก็พับกลับมาครอบใช่ไหมนะครับแต่พอเราเปิดปุ๊บมันก็จะกางมาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ล็อกข้างหลังอย่างนี้อ่าเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับวิธีการพับเก็บนะครับ อ่ะซึ่งจริงตัวนี้จะมีปุ่มอยู่ข้างหลังนะครับปุ่มอยู่ข้างหลังมันปุ่มอยู่ข้างหลัง grip เลยกดแล้วเราก็สามารถพับ grip กลับไปข้างหน้าได้เพื่อเก็บนะครับพอกางมามันก็จะล็อกกับไอ้ปุ่มนี้แหละนะครับผม ส่วนฝั่งซ้ายนะครับเจอปุ่มปลดแม็กนะครับตำแหน่งเดียวกับปืนพกทั่วไปเลยนะครับปลดปลดแม็กแบบปืนพกได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมอ่าแม็กก็ขนาดคล้ายๆปืนพกนั่นแหละนะไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผมแม็กมันใหญ่ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าแม็กใหญ่อะเวลาพับเก็บมันจะเกินใช่ไหมเนี่ยเวลาพับเก็บเนี่ยตัวเนี้ยสามารถพับเก็บแบบมีแม็กใส่อยู่ได้เลยนะนี่ตัวนี้นะครับผมใส่แม็กเข้าไปได้เลยนะครับผมซึ่งแม็กก็เลยต้องหน้าตาประมาณนี้นะครับขนาดน่าจะได้แค่นี้นะครับใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับผม นะครับซึ่งจริงๆก็เวลาใครสนใจนะครับที่สั่งมาเนี่ยผมก็แนะนำให้สั่ง magazine เสริมมาด้วยนะครับเพราะว่า magazine ตัวนี้นะครับมันเล็กมากจริงๆนะครับผมเล่นแม็กเดียวอาจจะไม่ไม่สนุกเท่าไหร่ต้องถอดเติมถอดเติมนะ เล่นสักสาม สองสามแม็กนะผมว่ากำลังดีนะครับได้ฝึกเปลี่ยนแม็กด้วยนะครับผมนี่อย่างนี้เลยนะครับผมโอเคนะพอใส่แม็กเข้าไปแล้วเนี่ยมีปั่นแม็กด้วยนะครับดึงคันลักเหมือนเดิมนะนี่ นี่มีปั่นแม็กด้วยนะครับผมฉะนั้นก็พร้อมเล่นเลยนะครับมีมีปั่นแม็กด้วยนะครับดีมากจริงๆนะครับตัวนี้นะครับด้านบนเนี่ยที่เป็นหูหิ้วเนี่ยนะครับอ่าอย่างที่บอกไปก็เป็น เอ บี เอส พลาสติกแหละแต่ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นศูนย์ได้ด้วยนะครับมีศูนย์หน้าให้นิดนึงนะครับผมอ่าไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับศูนย์หน้ามันจะมีขีดเล็กๆนิดนึงเห็นไหมครับอ่าจะมีขีดขึ้นมานิดนึงนะครับทำเป็นศูนย์หน้าได้ตรงนี้นะครับผมอ่าโอเคนะเวลาเปิดไฟฉายก็จะประมาณนี้นะอ่าแล้วก็จะได้เป็นแบบเหมือน tactical นิดนึงอ่ะคือมันเป็นปืนป้องกันตัวไงนะครับมันก็มีไฟฉายมาให้เลยเวลาเราแบบกลางคืนเงี้ยอยู่ในบ้านป้องกันโจรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ามันมันก็จะแบบว่า มีไฟฉายเลยนะครับแบบว่าเอ๊ะนะหาโจรหาโจรนะครับหาโจรอ่านะครับผมอย่างนี้นะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ก็ถอดได้นะเป็นราง ยี่สิบ มิลเหมือนเดิมนะครับส่วนวิธีการพับเก็บนะครับวิธีการพับเก็บโดยสมบูรณ์เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วขั้นแรกนะครับเราต้องพับอันนี้ก่อนใช่ไหมพับอันนี้นะครับพับด้ามจับเข้าไปนะครับพับกริปหน้าก่อนนะครับพับกริปหน้าก่อนเอาด้ามจับพับกริปหน้าไว้นะครับมันจะเรียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับพอเรียบเข้าไปแบบนี้นะครับให้เรายกฝาสีดำนี้ขึ้นนะพอยกฝาสีดำตัวนี้ขึ้นนะครับพันท้ายเขาก็จะออกหล่นลงมานะครับอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็ แล้วก็แล้วเราก็เอาพันท้ายขึ้นมาปิดข้างหน้าแบบนี้นะครับปิดข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับพับเก็บขึ้นมาเป็นกล่องเหมือนเดิมนะครับวิธีการเปิดก็เหมือนเดิมนะครับดึงคันลังนะครับมันก็จะบีบออกไปเองอย่างนี้นะครับผมอ่าโอเคนะครับผมเป็นไงสวยงามสวยงามทีเดียวนะครับอ่าเวลาเปลี่ยนแม็กก็อย่างนี้ อ่าเปลี่ยนแม็กได้นะครับผมอ่าเปลี่ยนแม็กได้ นะครับผมโอเคนะครับผมพูดถึง พูดถึงวัสดุแล้วก็กลไกไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูสาธิตการยิงกันเลยนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่ไปลองยิงมานะครับผมก็จะได้เห็นประสิทธิภาพของตัวปืนแล้วนะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเกรดของเล่นเด็กเนาะมันก็จะไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่ามันจะนุ่มมือมากเลยแล้วก็จะยิงแบบว่าไม่ได้มีแรงดีดอะไรนะครับผมเพราะว่าให้เด็กๆให้น้องๆเล่นเนาะก็จะเล่นกันง่ายๆเล่นกันสนุกนะไม่อันตรายนะครับผมความแรงนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย เอฟ พี เอส นะครับผมหนึ่งร้อย เอฟ พี เอส ก็เหมาะกับการยิงประมาณแบบห้าเมตรถึงแปดเมตรนะครับผมก็จะเหมาะกับแบบเล่นกับเล่นกันในบ้านก็ได้หรือเออคือคือใครที่ต้องมีพื้นที่ในบ้านนิดนึงนะถ้าจะเล่นในบ้านหรือไม่ก็แบบสนามหญ้านะครับผมหน้าบ้านหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าบ้านใครมีสนามหรือบ้านใครมีสวนหน่อยที่แบบมีที่แบบว่าปลูกต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งเล่นยิงกันในสวนได้นะครับสนุกสนานนะไม่อันตรายเลยนะเวลายิงแบบโดนมือโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับยิงได้เลยนะมันไม่เจ็บเลยนะครับเพราะว่ามันร้อยเดียวเองนะร้อย เอฟ พี เอส เดียวนะครับมันมันไม่เจ็บแต่มันจะรู้สึกพอว่าโอเคโดนแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บแบบว่าโอ้ยแบบมีห้อเลือดอะไรแบบเหมือนขนาดนั้นนะครับผมระดับที่น้องๆน่าจะทนเจ็บกันได้นะมันมันไม่เจ็บมากนะครับผมมันก็เหมือนกับว่าเหมือนโดนดีดอะเหมือนเหมือนเคยเล่นกับเพื่อนไหมเคยเล่นดีดดีดมะกอกหรือเล่นอะไรดีดๆกับเพื่อนอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นเลยครับเบากว่าด้วยซ้ำนะครับผมเพื่อนดีดแรงกว่าอยู่แล้ว นะครับปืนเจลไม่แรงนะครับผมยิงอันเนี้ยผมยิง test ให้ระยะแบบประชิดอ่ะมันมันไม่ได้เจ็บเลยนะครับผมแต่ว่าถ้ายิ่งและยิ่งและยิ่งกับว่ายิงแบบยิงไกลๆสมมติห้าเมตรอย่างเงี้ยแล้วเราไปโดนที่ระยะห้าเมตรมันจะเจ็บน้อยกว่านี้อีกนะเพราะว่ากระสุนมันเริ่มเบาลงแล้วนะครับมันจะเจ็บน้อยกว่านี้อีกนี่ขนาดประชิดยังไม่เจ็บเท่าไหร่เลยนะครับผมถือว่าปลอดภัยนะครับแล้วก็แล้วก็เล่นได้สนุกสนุกมากนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าซื้อแม็กสำรองนิดนึงแม็กหมดไวไวนะครับผม test test ให้ดูเมื่อกี้คือหมดไปไม่รู้กี่รอบนะครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนรัวๆนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าสนุกดีนะครับผมถือว่าสนุกดีตรงนี้ก็เสียดายไม่มีไม่มี blowback ตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่ไม่เป็นไรนะของเล่นเด็กก็ไม่ต้องมี blowback ก็ได้นะครับผมแต่ก็ยังจะเตือนน้องๆไว้นะครับเวลาเล่นนะครับผมใส่แว่นนะครับผมใส่หน้ากากก็ได้หรือใส่แว่นที่เขาแถมมาก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็ไม่ได้ยิงแรงนะครับฉะนั้นแว่นที่พวกแถมมากับปืนของเล่นอ่ะใช้ได้นะครับมันไม่ได้คือแว่นนั้นอ่ะมันไม่ได้ประสิทธิภาพดีเท่าไหร่หรอกแต่มันก็น่าจะกันกระสุนพวกนี้ได้นะครับมันพวกของเล่นพวกนี้พวกร้อย เอฟ พี เอส อ่ะมันก็พอจะกันได้นะมันก็ยิงคืออย่างน้อยอยากให้เข้าตาดีกว่านะเพราะว่ามันถือว่าถึงมันจะไม่ได้แรงมากอ่ะแต่มันก็เป็นอันตรายอยู่ดีนะมันระคายเคืองอยู่ดีนะมันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในลูกตาเราเนาะอ่าแล้วก็เข้าปากด้วยอะไรอย่างงี้ก็ต้องระวังนะครับผมนะสำหรับน้องๆนะครับผมตรงนี้ก็ใครสนใจนะครับก็ติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะตัวนี้รับมาจากร้านจีนนะครับผมร้านจีนใน Shopee นะครับผมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมร้านจีนใน Shopee ก็สั่งก็รอนิดนึงนะครับอาจจะสองอาทิตย์นะครับผมนำเข้ามาแล้วก็จัดส่งนะครับผมแต่ก็โอเคแหละนะครับร้านก็ผมก็ลองลองให้ดูนะครับในร้านจีนน่ะคือก็ใครกังวลใน Shopee อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้โกงอะไรนะครับคือร้านร้านที่เป็นปืนของเล่นในส่วนใหญ่ไม่ได้โกงอยู่แล้วนะครับเขาเขาไม่รู้จะโกงทำไม <laughs> ใช่ไหมนะครับผมพวกร้านร้านพวกนี้นะมันมันเจาะกลุ่มอยู่แล้วเขาเขาไม่ได้เขาไม่จำเป็นต้องโกงนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีนะเป็นเกรดของเล่นที่ถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับผมเป็นปืนของเล่นเด็กที่ดีมากนะประสิทธิภาพดีมากนะครับสองคือเป็นปืนสะสมที่สวยงามนะครับผมเพราะว่า เอฟ เอ็ม จี เก้า เนี่ยเท่าที่เห็นนะเท่าที่ผมรู้มานะครับสเกลของปืนผู้ใหญ่ยังไม่มีใครทำเลยนะครับผมไม่มีใครทำตัว เอฟ เอ็ม จี เก้า ที่เป็นเกรดผู้ใหญ่ที่แบบยิงแรงๆหน่อยยังไม่มีนะครับผมฉะนั้นใครอยากเล่น เอฟ เอ็ม จี เก้า ก็ต้องเป็นของเด็กไปก่อนนะครับผมแต่ก็สวยแล้วนะครับสวยแล้วนะถ้าเกิดว่าของผู้ใหญ่มาเมื่อไหร่ถ้าเป็นแบบไนลอนหรือเป็นโลหะอะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะสวยกว่านี้แล้วก็น่าจะยิงสนุกกว่านี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เล่นของเด็กไปก่อนนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าสวยงามนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับอ่า เอฟ เอ็ม จี เก้า ตัวนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมกดถูกใจถ้าคุณถูกใจนะครับผมกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นๆในครั้งต่อไปแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยสัปดาห์หน้านะครับผมจะมาอยู่กับปืนของเล่นอะไรนะครับคอยติดตามกันดูกับ TGG นะครับรีวิวปืนของเล่นนะครับสำหรับวันนี้ผมกับ เอฟ เอ็ม จี เก้า ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย เนี่ยหมดอีกแล้ว